สวัสดีครับ พบกับผมหมอหลุยส์ฮะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องสุขภาพ ทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ รู้สึกว่าชีวิตประจำวันเนี่ย ขาดอาหารที่ มีรสชาติอร่อยไม่ได้ถูกไหมฮะ เราจึงเป็นที่มาว่า เราต้องใส่สารปรุงแต่งในอาหาร เราจึงชอบทานอาหารที่มันมีสารปรุงแต่งมากๆ เพื่อเพิ่มรสชาติให้ตัวเองนะฮะรู้สึกอร่อยก็ยิ่งทานมาก ทุกท่านรู้จักผงชูรสใช่ไหมครับ ผงชูรสก็คือ กรดโมโนโซเดียมกลูตาเมต ให้ผลแก่ร่างกาย คืออันนี้เป็นสารความอร่อยนะคือทุกคนทานผงชูรสก็จะอร่อย แต่ผลที่ร้ายแรงกลับมาคือ คุณก็จะเป็นสารพัดโรคฮะ คนที่เป็นภูมิแพ้นะ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ปัจจัยหนึ่งก็คือมาจากผงชูรสนะ และอีกหลายอย่างก็ หลายโรคเหมือนกันนะที่รุมเร้าตั้งเป็น ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนะฮะกระดูกพรุนด้วยนะกระดูกเปราะง่ายด้วย สารพัดโรคที่เราพึ่งพาสารเหล่านั้นแต่นี้วันนี้ผมมี สารปรุงแต่งที่ จากธรรมชาติ อร่อย ไม่แพ้ผงชูรสนะฮะเป็นทางเลือกให้ทุกท่านนะฮะลองไปทำดู ผมว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ เรา เรียกมันว่าน้ำสต๊อกนะวิธีการทำน้ำสต๊อกด้วย พืชธรรมชาตินะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะฮะ มี อันแรกนะฮะ มีจดได้ก็จดนะฮะหรือว่าท่านดูตามแล้วก็ทำตามก็ได้ ใบเตย1ใบเตยนะฮะ2ใบหม่อน นะใบหม่อน ใบเตยหอมหน่อยใบหม่อนก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ3ใบโกสน ทุกท่านรู้จักนะฮะใบโกสน ใบโกสนที่เป็นเนี่ยใบลายๆนะมันจะเป็นบางใบก็จะเป็นแบบใบกลม คือใช้ได้ทุกใบนะคือชื่อว่าใบโกสนนะหวานนะฮะ ทานได้ นะมีประโยชน์นะฮะทานได้ นะนี่คือใบโกสนแล้วก็ วิธีการทำนะฮะ เนี่ยใบโกสนมีแบบนี้ก็มีนะใบเรียวๆก็มี ทานได้หมดเลย เอาทั้ง3อย่างนี้ฮะทั้ง3ใบนี้ นะฮะ รวมกันนะ นี่เลย เอาอย่างละ เยอะหน่อยเยอะหน่อยแต่ว่าเท่าๆกันนะฮะ3อย่าง ข้อหนึ่งท่านต้มน้ำเริ่มต้นฮะต้มน้ำให้เดือด เดือดจัดเลยนะฮะพอเดือดปุ๊บท่านก็เอาทั้ง3ใบเนี่ย ลงไป นะลงไปต้มเลย ต้มในน้ำเดือด15นาที แล้วท่านก็ช้อน ทั้ง3ใบนี้ขึ้นมา แล้วก็เราน้ำนั้นนะไปทำน้ำสต๊อก แล้วก็อาจจะใส่ถุงพลาสติกแล้วเก็บแช่ฟรีซไว้ก็ได้ ทำอาหารอร่อยมาก เหลือเชื่อฮะ อันนี้เขาเรียกว่าสูตรน้ำผงชูรสเลยจากธรรมชาติ ท่านจะไม่ป่วยนะท่านจะไม่กระดูกพรุนท่านจะไม่เป็นภูมิแพ้ ท่านจะไม่เป็นไทรอยด์นะครับ โรคเหล่านี้จะไม่มีกับท่าน ปลอดภัย 100% ลองไปทำดูนะฮะน้ำสต๊อกทำได้ง่ายๆที่บ้าน นะ นำใบหม่อนใบเตย ใบโกสนมาล้างให้สะอาดนะครับ อย่างละเท่าๆกัน นะก็ฝากเอาไว้ครับ สุขภาพดี มีชัยมีประโยชน์แก่ตัวท่านและครอบครัวนะ ลองดูนะครับ3ใบต้มน้ำสต๊อก น้ำสต๊อกที่ดีต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้น โอเคนะครับ